สวัสดีครับ FC นะครับผู้ติดตามทั้ง 66 ท่านและผู้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นี่นะครับ ภูผาม่านนะฮะ ใครที่เข้ามาท่องเที่ยวนะอำเภอภูผาม่านนะครับ นี่ครับร้านครัวร่มไม้นะครับ เรามีไก่สินค้าไก่ย่างข้าวสวนกวางวางขายนะครับ นะฮะรีสอร์ทใกล้ๆนี้ก็มีนะครับแต่ไม่ทราบว่ารีสอร์ทเลยนะครับภูผาม่านครับสวยเลยครับพี่น้อง เนี่ยภูผาม่านนะครับ ดึงเข้ามาใกล้ๆซูมเข้ามา ภูผาม่านครับ สวยมากครับ ใครแวะมาเที่ยวมาชมนะครับ หลังจากฝนหยุดตกนี้แล้วนะครับ ทางมาก็ง่ายครับ ถ้ามาจากภาคเหนือก็ ลงน้ำหนาวมาถึงขอนสารนะ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ แล้วก็ ตั้ง GPS ว่าอำเภอภูผาม่านจะพาลัดข้ามเขามาข้ามทุ่งนามานะครับ อันนี้เขาเปิดน่าจะเปิด2:30นะครับ ถึงบ่าย4 โมงเย็นนะครับร้านนี้ นะฮะ เพื่อนร่วมทางครับ ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นนะครับ ก็ ช่วยกดติดตามแวะชมให้กำลังใจกดไลค์กดกระดิ่งให้นาแก้วชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ